สวัสดีครับ 2 พฤษภาคม 68 วันนี้วันหวยออกนะครับ มาลุ้นดูสิ3541 จะมีคนซื้อไหมนะครับ มาดูความเดิมของมังกรทองนะครับ รถปี 93 นะครับ นี่พวงมาลัย power แท้นะครับ HPY นะครับ นี่ HPY พวงมาลัย power แท้นะครับพวงมาลัย power แท้โรงงานเลยนะครับ จะเป็นแบบนี้ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ ห้องเครื่องของมังกรทองนะครับ จะมีน้ำยาอุดรอยนะอุดรอยรั่วรอยโบลต์ต่างๆนะครับนี่รอยน็อตจะมีน้ำยาแบบนี้จากโรงงานนะครับ นี่คือเดิมโรงงานจะเป็นแบบนี้นะครับล้างเมื่อเช้านี่ฮะความเดิมของเขานะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับยังไม่ได้เช็ดเลย ล้างเสร็จยังไม่ได้เช็ดเลยนะครับ 90 แรงม้าแล้วนะครับ 90 แรงม้าครับตั้งแต่เช้ายังไม่ได้สตาร์ทเลยนะล้างเสร็จ ให้ดูภายนอกก่อนนะครับ ภายนอกของเขานะครับ สีสวยเลยเนี่ยเดิมๆเลยนะครับ แป้งๆเลย สังกะสีเลย แป้งๆเลย แป้งๆทั้งคันเลยนะครับ กระบะสวยนะครับ กระบะไม่มีบรรทุกหนักมาก่อนดูสิครับ นี่ร้อนกระบะ นี่ร้อนกระบะสวยๆเลย แป้งๆเลย แป้งๆทั้งคัน สภาพนี้เริ่มหายากแล้วนะครับ รถปี 36 รถปี 93 นะครับ รถปี 93 รถปี 36 นะครับดูความเดิมของเขานะครับ รถยังไม่ได้ล้าง ถ้าล้างนี่แจ่มก่อน เอ้ย รถยังไม่ได้เช็ด ล้างแล้วยังไม่ได้เช็ดคราบนะฮะมังกรทอง 90 แรงม้าสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ จึงเดียวติดแน่นอน นั่น จึงเดียวติดเลยนะครับไม่มีควันนะครับ ควันไม่ขาว เดินเบานิ่ง ควันไม่ขาวนะครับ ควันไม่ขาว เนี่ยควันไม่ขาวนะครับ ไม่ขาวไม่ดำ ควันไม่ไหล เสียเครื่องเพราะมาก เพราะเลย ระบบไฟ แบบนี้เลยนะครับ ไฟเลี้ยวทำงานปกติ แอร์ดัง แอร์เย็น ภายในเดิมๆของเขาเลย ครับ น้ำไม่ ดันแน่นอน น้ำไม่ดันนะครับ นิ่งๆเลย น้ำไม่มีฟอง เดินเบานิ่งมาก ไม่มีควันแน่นอนนะครับมั่นใจ อัตราเร่ง เร่งติดมือเลย นะครับระบบไฟใช้ได้นะครับ โอ้สภาพนี้หายากเด้อครับเครื่องดีมาก เครื่องดีมากเลยรถยังไม่ได้เช็ด ปิดไฟตรงนี้นะครับ ปิดไฟ พวงมาลัย power แท้ ไฟฉุกเฉินใช้ได้ แอร์แท้โรงงานเลยนะ เนี่ยแอร์ตรีเพชรนะครับแอร์ตรีเพชรอีซูซุ แอร์ติดตั้งจากโรงงานนะครับคันนี้ หาสะสมไว้ไม่ผิดหวังนะครับใครหาสะสมไว้ ควรสะสมนะครับหาสะสมไว้เลยสภาพแบบนี้ เงินสด 89,000 เด้อครับ เอาจริงลดได้ เอาจริงลดได้นะครับเอาจริงลดได้